อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งครับผม พาป๋าเหลาพาเอารถเกรดไปทำทางให้รถดั้มอีกเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันทางไปหลุมเป็นบ่อเยอะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายรถไปเลยครับ เพราะว่าเราลงงานแปลงครับ ประมาณ 1,000 เที่ยวเนาะ FC เนาะ 1,000 เที่ยวก็คุ้มครับ
เดี๋ยวจะท่าไหนหรอ
นี่ไปแล้วครับ ไป เออ
รถอะไรล่ะ
บ่แม่น เออ
โอ้เก่าไปเลยไม่ลง
โอ้โหโห เดี๋ยวเราจะเอาขึ้น S700 ครับ แม่น ไปบอกเพื่อนแล่นขึ้นไปเทิงกองเทิงดินน่ะ นะแล่นขึ้นมานั่นกูจะถอยหางว่างใส่หน้าของน้ำมันจังเริ่มไหมไอ้เพิ่นขึ้นมานั่นไปบอกเพิ่นไป ขึ้นทางมันขึ้นยากเด้ ได้ยัง
มันพูดไง
ฮะ รวมเดี๋ยวแนวแงยัง บ่เข้านะ
ลองหาเนี่ย
มาแล้วครับ เด็กของวีลาว เจ้านี่ละ เฮ้ย เฮ้ยขับเฉลยมาไป เราก็เตรียมตัวครับเดี๋ยวขึ้นเฉลยไป แม่น
เกียร์รุดอีกแล้ว
ฮะ
ฝาครอบเกียร์มันอีกแล้ว
เออเนี่ยจอดนี่แหละ เดินหน้าไป
ได้ยังมันหลุด
เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้นะ อ่ะ ก็นี่ครับเดี๋ยวขึ้น S700 ไปเลยครับ พอ เฮ้ย หักขวาอีกเดินหน้าหักขวาอีก หักขวาหักขวา อีกอีกอีก อีก อีก พอ เดี๋ยวถอยขึ้นนี่เลย ขี่มารถมางามกับช้างมัน ไล่มารถหน้านี่หน่อยเนี่ยช้างมันขี่มารถไม่เอาหรอก เดี๋ยวเตรียมเอารถขึ้นครับเพราะว่า กำลังมัดอยู่ครับสายเกียร์หลุดครับ ลงหางอีกวะ หางลงมาสุดเด่น ควันยัง มี เอายางมัน มันจีกแล้วเหรอ
เอาไว้แล้วก็นี่นะ
เอาไปนำเอาไปเบิดเลย
เออไปลักยังเยอะ
เดี๋ยวปลาเราครับขึ้นให้ครับ อ่ะนี่ครับกำลังเตรียมครับตั้งลำครับตั้งลำนี่เดี๋ยวขึ้น S7 ไปวันนี้ นี่ก็
3 ต่อ 1
ร้อยครับ <laughs> เสียจอบครับนี่ เสียจอบครับพร้อมแทงครับ
เตรียมมาเข้าเปลือกครับ
โอ้เป็นหมดเลยดิ
มันจะเลื่อน
ล่มมาเต็มถังลมเลย
แม่น ขึ้นไปโบกขึ้นไปโบก ขึ้นไปโบกเลย ขึ้นไปโบกนะ เราไม่ครับขึ้นด้วยนี่ เออ เอามันขึ้นแลนเลยวะ
มันจะเลื่อนเว้ย
เดี๋ยวความล่มมาเต็มถังเนาะ
ครับด้วยปลาเหลาครับ เดินน้ำมาอีก
ได้เลยได้เลย
มันบ่ตรง
ดีไหมวะ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเดี๋ยวลงมาใหม่
ได้อยู่
เออขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกอีก มันไม่ตรงครับต้องตั้งลำตรงๆพอเดินหน้ามานี่ เออเดินมาพี่
ได้อยู่
มาได้เดี๋ยวขึ้นไปเทิงมันเลี้ยวยากมันยาวเลย พอตรงเลยตรงเลย ตรงเลย เออน่ะ ซ้ายแน่ขวาแน่ขวาแน่หน่อยนึง ขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อ ขึ้นล้อยาวเลย ห่วย ปัดสอนนักเรียนไหมนี่ ยาวเลย เออล้อหน้าเนี่ยล้อหน้าเนี่ย ตรงนี้ล่ะ เออ ขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อ เลย นี่ครับแบบขึ้นโดยป๋าเหลาครับ เลยไปเลย นี่เป็นไงครับขึ้น S7 ครับโคตรเท่อะ บอกเลย หาดูยากครับ เลย เอาไม้ห้องล้อวะ แม่น เอาไปห้องเอาไปห้องมันจะไปส้นหัวรถกูน่ะอีก อีกอีก อีกอีก พอ เออคำผ่านไปหลายๆ คำผ่านไปหลายๆแล้วก็ดับค่าเกียร์เลย
เอาบ่นี่ห้องบ่
ก็ต้อง
วางได้ละ
เอายางห้อง ยางห้องนี่แหละมีห้อง อีก พอเอาลงเลย เอาหางขึ้นแม่น นี่ครับก็เดี๋ยวเราจะเดินทางครับ ดับค่าเกียร์เลย เหยียบเบรกปล่อยคลัตช์เหยียบเบรกปล่อยคลัตช์ ปล่อยคลัตช์ดับเลยไหม เออ อ่ะแก้วโอเคครับ FC ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีเบียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับว่าเราจะไปลงงานที่ไหน สวัสดีครับ
มึงว่าไปบอกกูเห็นดัง